เอาหน่อพวกนี้ออกด้วยใช้เครื่องมือนี่ครับ ผมใช้ช้อนเนี่ยช้อนสั้นนี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อากาศกำลังดีฝนเพิ่งตกไป วันนี้ผมจะมา ลงมาในโรงเรือนนะครับโรงเรือนทำกระบองเพชรของผมนะครับ มาทำไอ้นี่ครับมา ไอ้มันจะมีไม้กราฟของผมอะครับ ไม้กราฟแบบนี้นี่นี่นี่ไม้กราฟเนี่ย มันมีต้นที่แบบหน่อเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราบางทีเนี่ยเราเด็ดไม่ไหว เราจะเด็ดมันก็เจ็บมือใครใครที่ทำกระบองเพชรอยู่ก็จะต้องรู้นะครับว่ากระบองเพชรมันก็จะมีหนาม มีหนามเยอะเดี๋ยวผมเดินไปพูดไปแล้วก็ นั่นไปแล้วกันนะครับ มีหนามเยอะอย่างเงี้ยเราก็ต้อง นี่ตัวนี้เป็นไม้เมล็ด ต้องทำการเอาหน่อออกแต่ซึ่งไม้กราฟเนี่ยนะครับ ไม้กราฟเนี่ยเป็นพวกไม้ที่โตเร็วทำให้หน่อมันออกเยอะ แล้วครับหมดเนี้ยถ้าหมดเนี้ยตอนนี้มันน้อยลงแล้วนะ ถ้าหมดเนี่ยเรามานั่งเนี่ยเด็ดหน่อทิ้งนะผมจะมาเด็ดหน่อพวกนี้ทิ้งหน่อเล็กๆเนี่ยก็ยังพอเด็ดได้แต่ถ้ามันหน่อใหญ่เราเด็ดไม่ทันอย่างเงี้ย เราก็จะมีวิธีนะครับ เทคนิคแนะนำนะครับ ในการที่เด็ดหน่อนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำให้ดูว่าผมทำยังไงนะครับ ไป เอามาเลือกผมวันนี้ผมเลือกต้นนี้แล้วกัน ต้นนี้น่าจะเป็น Pink Japan นะครับน่าจะเป็น Pink Japan ผมก็จะมี อุปกรณ์นะครับ ในการเด็ดถ้าเราเอามือเด็ดเลยเนี่ย ระวังก่อน ถ้าเราเอามือเด็ดเนี่ย หนามพวกนี้เนี่ยเนี่ยหนามพวกนี้ครับ มันจะทิ่มมือคุณแล้วก็ฝังอยู่งั้นเลยก่อนที่เราจะเปลี่ยนดินในแต่ละรอบอย่างเงี้ยเราก็ควรเอาหน่อพวกนี้ออกเพราะว่าเวลาที่เราเปลี่ยนดินตัดรากอย่างเงี้ยมันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยชะงัก นะครับ เราก็เลยต้องเอาหน่อออกบ้างนะครับ แต่ถ้าเมื่อก่อนนี้หน่อมีราคามากตอนนี้ มันไม่มีราคาเท่าไหร่แล้วเราก็จะทำการ ลดภาระของแม่มันต้นแม่มันก็คือเอาหน่อพวกนี้ออกด้วยใช้เครื่องมือนี่ครับ ผมใช้ช้อนเนี่ยช้อนสั้นนี่นะครับทำอย่างนี้ครับ ช้อนสั้นนี่ครับด้านด้านนี้ไป เขี่ยมันออกแค่นี้เองไม่เจ็บมือด้วยไม่โดนหนามทิ่มด้วย เป็นเทคนิคง่ายๆลองใครที่ต้องการก็เอาไปใช้ดูได้นะครับลองใช้ดูได้เนี่ย เราจะไม่เจ็บมือถ้าเราบิดอย่างเงี้ยเราเอามือบิบิออกอย่างเงี้ยนะครับ ปกติผมจะทำอย่างนี้ไง มีโอกาสที่หนามจะทิ่มและหนามพวกนี้มันชอบ ฝังในนิ้วเออก็เลย ผมก็เลยหาลองหาลองเอาช้อนมาทำดูเออมันก็ใช้ได้ นะครับก็เลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ เอาไปใช้ก็ได้ลองดูนะครับมันไม่ได้มีลงทุนเลยเลยแค่แค่ช้อนในบ้านนะครับนี่เรียบร้อยแล้ว ไม่เจ็บมือด้วยอันนี้เป็น Pink Japan เดี๋ยวดูต้นหนึ่งไอ้ต้นมาให้ดู อ่าต้นนี้ก็ได้นี่เป็น Black Lady นะครับ เนี่ยพวกหน่อใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งเขาเรียกอะไรแกนแกนของของหน่อมันเนี่ยมันจะยิ่งฝังลึกนี่เห็นไหม มันจะยิ่งฝังลึกเข้าไปเนี่ยในตัวแม่มันนะครับมันก็ทำให้มันกินแรงนะครับถ้าเราใช้มือเด็ดเนี่ยมันก็จะใช้แรงอาจจะโดนหนามทิ่ม เยอะได้เนี่ย ก็ใช้แค่นี้ครับ เขี่ยมันเขี่ยออกอ่ะเออมันก็ง่ายดีผมว่าก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ นี่แค่นี้ เรียบร้อย คลิปนี้ก็คงจะมี ประโยชน์กับเพื่อนๆที่ทำกระบองเพชรนะครับ ก็ลองปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปวิดีโอด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ